โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการชีวิตชีวาค่ะ ยังคุยกับท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ท่านอาจารย์หมอชันชัย สิทธิพันธ์นั่นเอง ซึ่งอาจารย์กำลังให้คำแนะนำแล้วก็ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนมากว่า โอ้โห ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นี่มันอันตรายมากๆ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงว่าบุหรี่นี่ก็คือเจ้าตัวหนึ่งที่ปล่อย
บุหรี่นี่ก็หนักมากเลยครับเพราะในบุหรี่เองก็นอกจาก
พีเอ็มสองจุดห้า
พี เอ็ม สองจุดห้า มีสารต่างๆซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งมากมาย
และบุหรี่ไฟฟ้าล่ะคะอาจารย์
ครับเวลาพูดถึงบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเรายังไม่มีข้อมูลมากพอ
ค่ะ
มันเพิ่งเกิดขึ้นมาในช่วงประมาณ ห้าถึงสิบ ปีแต่ว่าโดยทางทฤษฎีเนี่ยมันก็มีสารแปลกปลอมซึ่งไม่ควรจะหายใจเข้าไปอยู่แล้ว
อืม
ทั้งโลหะหนัก แล้วก็ทั้งมีทั้งนิโคตินเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอากาศที่เราสูดเข้าไปในปอดเนี่ยมันควรจะเป็นอากาศบริสุทธิ์เท่านั้น
ค่ะ อา ๆค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นควันบุหรี่ควันบุหรี่ไฟฟ้าควันจากธูปอะไรพวกนี้เราควรต้องหลีกเลี่ยงทั้งหมด
อา ธูปนี่กำลังเพิ่งผ่านช่วงเทศกาลตรุษจีนมาเลยนะคะคนไทยเราก็นิยมไหว้พระนะคะอาจารย์อันนี้คือเป็น
ครับ ครับ ครับครับครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า ไหมคะธูปเนี่ย
เป็นชัดเป็นชัดเจนเลยครับก็มันเป็นสิ่งที่เกิดจากการเผาไหม้ต้องพยายามหลีกเลี่ยงเพราะว่าอย่างนี้ฮะธูปโดยเฉพาะการที่จุดธูปในบ้าน
อา
มันเป็นอากาศปิด
อา
มันไม่ถ่ายเทมันก็หมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งซึ่งใกล้ตัวและหลีกเลี่ยงได้เลยเราพบเลยว่ามะเร็งปอดเนี่ยรู้ว่ามันเกี่ยวกับบุหรี่เยอะแต่ในเดียวกันเราพบว่ามัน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 พบเยอะเหมือนกันในสถานที่ซึ่งมีการเผาไหม้ในสถานที่ปิดนะครับเช่นในประเทศซึ่งอากาศหนาวแล้วบางทีใช้ฟืนหรือว่าในครัวซึ่งใช้ฟืนหรือว่าใช้
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อาค่ะ
สารซึ่งทำให้เกิดควันอย่างเงี้ยแล้วก็หมุนเวียนอยู่ในห้องผลกระทบในระยะยาวเนี่ยไม่ต่างจากบุหรี่เลยเพราะว่าเราอยู่ในห้องนั้น
อา อ๋อ
สูบบุหรี่มันก็มวนเดียวแต่ถ้าเกิดอยู่ในห้องปิดซึ่งมีการเผาไหม้มีมีธูปมีควันอะไรอย่างเงี้ยผลเสียเยอะฮะต้องต้องพยายามหลีกเลี่ยง
อ๋อ ก็เป็นเหมือนกัน
อันนี้จะไม่ต่างจากควันบุหรี่มือสองซึ่งเราสูบกันอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วจุดพวกเทียนหอมอะไรเกี่ยวไหมคะอาจารย์
ผมว่าอะไรก็ตามซึ่งมันเกิดจากการเผาไหม้
อ๋อ ทุกอย่างเลยที่เกี่ยวกับจากการเผาไหม้
ใช่ครับการเผาไหม้เนี่ยแหล่งกำเนิดสำคัญของ พี เอ็ม สองจุดห้า
อ๋อ
แล้วก็สารที่ทำให้เกิดโรคต่างๆเพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมเห็นด้วยมากนะครับในการที่ไปวัดแล้วไม่มีการจุดธูปใช้แบบกดสวิตช์เอาแล้วที่บ้านผมว่าไหว้เจ้าอะไรท่านก็เข้าใจครับไม่ต้องไปจุดธูปหรอก
อาๆค่ะ <laughs> ท่านต้องช่วยสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs>
ก็ ใช่ท่านต้องช่วยเราด้วยก็คือว่าผมว่าใช้ใช้วิธีการซึ่งทำให้โลกมันปลอดภัยขึ้น
อ้าว แล้วจุดพวกกระดาษเงินกระดาษทอง
โอ้โหอันนี้ก็คือเผาไหม้ครับพยายามหลีกเลี่ยงครับถ้าเป็นไปได้
กงเต็ก อืมค่ะ
ครับเพราะว่า มันเป็นอย่างที่บอกครับว่าเรามักจะคิดเสมอว่ามันเป็นปัญหาแต่เราต้องช่วยกันทุกคนครับ
อาจารย์ อะ มีอะไรป้องกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ไหม เช่นไปล้างฝุ่นออกจากจมูก
ปัจจุบันนี้ไม่ไม่มีไม่มียาอะไรซึ่งไปป้องกันเราต้องหลีกเลี่ยงการที่จะสูดดมเข้าไปล้างฝุ่นออกจากจมูกเนี่ยมันเป็นการล้างที่บริเวณที่อยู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 ่ข้างข้างบนขึ้นมาคือมันช่วยตรงนี้ได้ครับแต่ว่ามันไม่ได้ลงไอ้ที่ลงในปอดมันลงไปแล้ว
เรา อ๋อช่วยแค่ตรง อ๋อ
เพราะว่ามันผ่านตรงนี้ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งไอ้ตรงการรักษาตรงเฉพาะที่ก็จะช่วยให้การภูมิแพ้ดีขึ้นอาการหายใจสะดวกขึ้นแต่ว่าผลกระทบที่รุนแรงกว่าคือลงไปในปอดเนี่ยมันมันมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้สามารถช่วยในการล้างจมูกได้
ๆ ๆ ค่ะ คือปอดอืม กินอะไรล้างปอดได้ไหมอาจารย์
ไม่มีครับ
วิตามินก็ไม่มีเหรอคะอาจารย์
วิตามินผมคิดว่าเราทานอาหารปกตินะครับก็จะมีคนพูดถึง
ค่ะ
antioxidant อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์จริงๆผมคิดว่าถ้าเราไปทานแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีภูมิคุ้มกันแล้วเราไป
อาค่ะ
ไปไปเพิ่มความเสี่ยงไม่มีประโยชน์อะไรสุขภาพปอดของเราเนี่ยแน่นอนเราต้องพยายามอย่าให้มันเสื่อมนะครับก็หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นที่จะทำให้เกิดความเสื่อมก็คือพี
อืม ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็โรคเลือดโรคติดเชื้อสำคัญเพราะว่าเราติดเชื้อลงปอดอย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ย
อา
บางทีมันลงไปทำลายปอดปอดเองไม่ได้ฟื้นกลับมาเหมือนปกติเพราะฉะนั้นการป้องกันเช่นการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
ค่ะ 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 ยังยังได้อยู่นะคะวัคซีนไข้หวัดใหญ่
การ ผมคิดว่าไข้หวัดใหญ่ที่เราแนะนำอยู่แล้วนะครับการรับการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงถ้ามีการติดเชื้ออะไรเราต้องพยายามอย่าไปแพร่เชื้อให้คนอื่นแล้วก็ผมคิดว่าการสังเกตอาการสำคัญปอดของมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าธรรมชาติเนี่ยให้มาเราเนี่ยให้มาให้มาเกินเกินเกินกว่าที่เราใช้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ การใช้งานอา
มนุษย์ทุกคนนะครับปอดจะเสื่อมลงทุกปีตามตามการใช้งานแต่ว่าเนื่องจากเรามีสำรองอยู่เยอะถ้าเราเสื่อมตามสภาพเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่มีอาการเหนื่อยถึงแม้เราจะอายุมากเลยเราไม่ควรจะเหนื่อยเพราะปอดเราเสื่อม
อืม ไม่ใช่เดิน น เดินแล้วก็หอบ อย่างงี้เหรอคะ?
ถ้าเป็นเดินแล้วหอบเนี่ยแสดงว่าตอนนี้ต้องมีความผิดปกติแล้ว
อ๋อ
เช่นปอดเราเสื่อมเพราะโรคอื่นหรือเปล่า
อา
หัวใจเราไม่ดีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องเตือนนะว่าถ้ามีอาการเตือน
เป็นสัญญาณ อืม
อาการเตือนของโรคปอดเองก็คือเหนื่อยง่าย
ค่ะ
ถ้าเราเคยทำอะไรแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่เหมือนเดิมเช่นขึ้นกระไดเคยขึ้นได้สามชั้นตอนนี้ชั้นหนึ่งก็เหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยอาจจะต้องหาสาเหตุว่าเหนื่อยเพราะอะไร
อืม ค่ะ อ๋อไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องปกติของคนแก่ ไม่ใช่ ใช่ไหมอาจารย์
เออก็ต้องเทียบกันนะว่าตามวัยเป็นยังไงแน่นอนอาจจะขึ้นสิบชั้นก็คงไม่ไหวแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยง่ายขึ้นอันนี้ก็เป็นมีเหตุสมควรที่จะไปหาสาเหตุว่ามีจากอะไรมีจากหลายสาเหตุนะครับ
<chuckles> อา ไปตรวจ อา ค่ะ
ไอเรื้อรังสำคัญถ้าเราไอต่อเนื่องกันเกิน
อืม
สองถึงสาม อาทิตย์โดยที่เราไม่ทราบสาเหตุจริงๆเราไม่ได้มีโรคอะไรอย่างเงี้ยเราต้องหาว่าเอ๊ะมันมีอะไรหรือเปล่า
ค่ะ อย่างพีเอ็ม อย่างงี้ถือว่าไอ ถ้าไอต่อเนื่อง มันเกี่ยวข้องกับ
คือ
พี เอ็ม ไหมคะอาจารย์?
คือถ้าเกิดไอต่อเนื่องเราจะโทษ พี เอ็ม ได้แต่ถ้าเหมือนกับว่ามันไอนานจน
ค่ะ
สองสาม อาทิตย์ไม่หายผมก็จะต้องหาอย่าไปโทษ พี เอ็มอย่างเดียวบางทีเราอาจจะไปเจอว่าปอดมีจุดซึ่งอาจจะต้องรักษาเฉพาะเช่นทานยาหรือว่าไปดูว่าเป็นโรคติดเชื้อเรื้อรังเช่นวัณโรคหรือเป็นพวกมะเร็งปอดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อ๋อ อืมค่ะ อ๋อ นั่นเป็นเรื่องใหญ่เลย ทีนี้หลาย ๆ คนบอกว่า อยู่บ้านก็ไม่มีเครื่องฟอก เดินห้าง เดินเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ
ถือว่าปลอด พี เอ็ม ไหมคะอาจารย์?
โดยทฤษฎีเนี่ยน่าจะมี พี เอ็ม น้อยกว่าแต่เราบอกเราเราจะนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับเพราะจริงๆก็คือมวลอากาศเดียวกัน
อาๆค่ะ อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับระบบระบายอากาศในห้างเหมือนกันว่าเขามีระบบยังไง
ค่ะ
แต่ว่าคือจริงๆแล้วทางห้างเนี่ยก็ควรจะต้องมีการมอนิเตอร์ผมยังเน้นเสมอว่าเราก็ต้องมอนิเตอร์ในโรงพยาบาลเองเราก็มีการติดตามว่าในห้องผู้ป่วยเราเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นอย่างไร
และอีกอันหนึ่ง ออกกำลังกาย
ครับ
ออกกำลังกายบอก โอ้ วิ่งไปเถอะกลางแจ้ง
ครับครับครับ
ไม่เป็นไรหรอก
ครับ
เอาชนะปอดแข็งแรง
อันนี้อันนี้
<chuckles> พี เอ็ม ทำอะไรไม่ได้
ไม่ไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างนี้ฮะคือถ้าเกิดระดับ พี เอ็ม สองจุดห้า สูงมากๆเนี่ย
ค่ะ
การหายใจปกติเองเนี่ยก็จะรับปริมาณสารพิษในระดับหนึ่งแต่ถ้าออกกำลังกายและหายใจลึกขึ้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีสารพิษได้เข้าไปเยอะขึ้นแล้วก็เราหายใจลึกเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราจะไม่แนะนำให้ออกกำลังกายในช่วงที่
ยิ่งลึกเข้าไปอีก
พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆนะครับ
ใส่หน้ากากวิ่งได้ไหมคะอาจารย์?
แล้วแต่คนแต่มันต้องดูความฟิตมากๆเลยเพราะว่าถ้าเราใส่หน้ากากแล้วไปออกกำลังกายส่วนหนึ่งจะมีออกซิเจนต่ำลงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมอนิเตอร์ฮะถ้าเกิดเราจะทำอย่างนั้นจริงๆเราต้องให้มั่นใจว่าเราต้องลดปริมาณการออกลงแล้วก็ให้รู้สึกว่าถ้าเราเหนื่อยเรารู้สึกว่าอาการมันมันคือมันจะเหนื่อยมากกว่าปกติอยู่แล้วเราก็อย่าฝืนนะถ้าพยายามออกออกในที่ที่ปลอดภัยเช่นมาออกข้างในห้องดีไหม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ออกกำลังกายในห้องถ้าเป็นไปได้นะครับช่วยดูแลสุขภาพปอดนะครับ
ค่ะ
การไป สังเกตอาการตัวเองที่เรียนไปแล้ว แล้วก็
ค่ะ
ถ้าเรามีโรคปอดอยู่ก็ต้องพยายามรักษาให้ต่อเนื่อง โรคปอดที่เรากังวลมากๆจะเป็นโรคติดเชื้อเรื้อรังทางปอด
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องมะเร็งปอด แต่ว่าการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดเนี่ยผมคิดว่าเราก็ต้องดูในรายซึ่งมีความเสี่ยง เช่นถ้าท่านเคยสูบบุหรี่เรื้อรังมานานๆ
อืม
บางทีการไปตรวจคัดกรองเพื่อจะเจอมะเร็งระยะเริ่มแรกเนี่ยก็เป็นสิ่งซึ่งควรทำ
ค่ะ สิ่งสำคัญอา
ว่าถ้าเราเจอมะเร็งระยะเริ่มแรกมันช่วยป้องกันไม่ให้มันขยาย หรือว่ากระจายออกไปได้
เอาล่ะ วันนี้ก็ได้เรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงที่ พี เอ็ม สองจุดห้า มาก ๆ วันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชาย สิทธิพันธ์ค่ะ ท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมากๆ กราบขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
วันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วค่ะ ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนนะคะ สามารถติดตามชมได้ทุกวันอาทิตย์ในช่วงเวลานี้ทางช่อง สามสิบสาม วันนี้ดิฉันสิริบุญณัฐพันธ์ สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้า การสูดโอโซนช่วยให้สุขภาพดีขึ้นได้จริงไหม ห้ามพลาดนะคะ